สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เจอคนบ้านเดียวกันค่ะ แล้วเรามาดูนะคะ น้องเขาน่ารักมากเลย มาดูกันเลย
แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะดิฉันวิทยาเขตนะคะบรรยสงขลาค่ะ
ว้าอีดานช้าช้า
อะไรนะคะ
ช้า
ผู้ชัดที่สุดแล้วค่ะสำหรับภาษาบานุค่ะ
ช้า เดี๋ยวใส่โค
ไม่ชาวันนี้แล้วนะคะค่ะค่ะค่ะ
ภาษาภาษาภาษา
ฮะ
อะไรนะ
ภาษาหนึ่ง
สวัสดีฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
เลือกภาษาก่อน
เราเริ่มภาษาก่อน
เริ่มภาษา
ค่ะนะคะ ถ้าจะสนทนากับหนูนะคะ ต้องเลือกภาษาขอนค่ะ ภาษากำเมืองกดหนึ่งกาว่าอีสานกดสองและใต้กดสามค่ะ จะเอาภาษาอะไรคะ
เอ็กโคเอ็กโค
กดสามค่ะ
กดสามนะคะได้ค่ะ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 
กดสาม
นะ
อีให้เร่งร้อยร้อยละเธอเธอ ฉันฉันฉันเร่ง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 ไม่ไม่ไม่ถูกถูกถูกเลยดิ เกินกองเหมียวเอ้ย ไม่ฮ้อนปกไม่ฮ้อนเหือนอยู่กับฟ้าฉีด
ด่าตำรวจด่าตำรวจ
ในข้าตำรวจ
ดัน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  ตำรวจตำรวจ
ตายแล้วหวยยังไม่ออกค่ะอย่าเพิ่งเก็บยังไม่ถูกหวย
เดี๋ยวตำรวจมาบอกมาดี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 
รถ รถแซงรถแซงทำไง
สวัสดี
รถแซงทำไง
เราแตกเวลา
ตายใส่กับพิโรดสูงอุบัติชัดส่วน บักฮาง
สวัสดีตำรวจก่อนเดี๋ยวตำรวจมาแล้วนี่ให้ดูด่านให้ดูด่าน
อีดอกสวยมาก
ดูนะคะด่านค่ะด่าน
ได้ได้ ดูหน่อยไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซ่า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 วัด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 
ซินเจียยุอีซินีหัวชาค่ะ
มึงด่าตำรวจเอ้ยด่าด่า
ได้แล้วถูกเล่นไม่ถูกเลย
เห็นกล้องแรกไม่ถูก
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเอ็กโคเอ็กโคเอ็กโค
เป็นกองมีได้คืนนี่ไต่
ฮัลโหลฮัลโหลชาร์จแคมฮัลโหลฮัลโหลเอ็กโค
เพื่อนเพื่อนนี่ใจห้องวะ
ฮัลโหลฮัลโหลเอ็กโค
ไปถ่าอื่นมั่งตานูช่างฮิปโปโบเตมัสนูไปให้หมดตานู
ทำไมดำจังเลยอ่ะ โปแม่มึง
ไอ้ไรล่ะโท
ด่ามันด่าไอ้ปุโกะเร็ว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 ด่าเป็นเซตเลย
โอ้ยเดี๋ยวละลาย
เร็วเร็ว
เร็ว
เร็วเร็ว
ได้บุโกะเดี๋ยว
แป๊บหนึ่ง
ไอแบบเอ็กโค
รถแซงรถปัดอ่ะ
อีดอกคิดนานเนาะอีสัตว์
พูดไม่พูด
แรงเร็ว
แล้ว
ร้อยเยอะแรงร้อย
อย่าคนละปัดอ่ะ
อีอ้วนมันรู้ล่ะฮะที่ไหนแบบนี้โทรหากินสั่งหากนมาเหล่านี้ ถูกมานี่มาให้ด่าเร็วนะด่าเร็วนะ เดี๋ยวว่าตายอย่างนี้
กูได้ยินคำแรกอีอ้วน
ก็เอาข้างเอาข้างไปทูทานุนมามาอย่างนี้โอ้ตายอย่างนี้เซียนติดเต็มโด
อ้วนแม่มึง
เธออยากจะไปยืนหน้าวัดเนาะเธอเขาวันนี้ว่าหน้าเธอก็ทางถูกด้วยตาลูกเราแม่เว้ย
มีล่ามไหมคะ
มันบอกว่าอย่าให้กูไปยืนตรงข้างวัดจะคิดว่าเป็นกระถางทอง กูไปให้มึงฟังชัดไป
ชัดมาก จริงๆ
กระถางทูบเหี้ยอะไรอะไรอีด้ามันหลุมพระจันทร์
อีดอกกูรู้สึกว่าสะพานพระรามแปดชำรุดกูขอยืมเหล็กดัดฟันหน่อย
อีดอกมึงไม่ต้องมายุ่งกับเหล็กดัดฟันกูอีดอกมึง
เอาอีดอกเหล็กหลอนนึกว่าตะกร้อ
พอแล้วค่ะ
ดูดูเหล็กมึงก่อนยิ้มยิ้มฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอีดอกเห็นไหม
เหล็กหรือเนี่ย
ต้องกินที่ผีน่ารัก
ไปทำที่
อีดอ
สบาย
ตอแต่ได้ดีเดียว
หันหน้าเขาก็ดอก
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โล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 ซาซาซาวัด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 ดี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 ค่ะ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 
ดำดำดำมัก
ดำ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 มากมากมาก
พอแล้วค่ะ พอแล้วสวัสดีก่อนสวัสดี
เป็นน้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีมิตรรักแฟนเพลง
วิริยาวิริยวงศ์สวัสดีค่ะ
ปิดปากทำไมอีดอก
อืม
ฟันเหยิน
ไปแล้วบ๊ายบาย
เราจะไปไหนกันพูด วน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 วางวาง
นะคะอย่าว่านะคะพวกหนูนะเป็นพวกผู้ดีนะคะเป็นพวกอยู่ในวังค่ะ
วัง
วงเล็บวังสลาดลม
อุ้ย ไปบ่อย